มาอีกแล้วจ้า น้ำพริกหมูผัด สูตรคีโตจ้ากินซ้ำสั่งซ้ำมันแซ่บ มื้อเจ้างวดก้อนน่ะแม่กินกับข้าวเจ้าวันนี้แม่จะกินกับข้าวเหนียว คุณนะจ้ามื้อเจ้า แม่ไม่อยากทิ้งแม่จะนิดเดียวเลยเราต้อง เอาให้คุ้มเพราะว่าของแซ่บคุณจ้า อืม
เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมแต่มัน แซ่บกว่าเก่าตรงที่มันกินกับข้าวเหนียวนะแม่อืมเพราะว่าแม่กินข้าวเหนียวมื้อเจ้าแซ่บครับ น้ำพริกสูตรนี่จ้าเป็นสูตรโซเดียมต่ำ คนแก่อย่างปู่นะกำลังเป็นโรคหลอดเลือดตีบก็กินได้ค่ะมื้อเจ้าความดันไขมันเบาหวานกินได้เด้อเพราะว่าเพิ่นโซเดียมต่ำมื้อเจ้าที่ให้เมืองเนื้อน้ำพริกมื้อเจ้ามึงดู เนื้อเนียนมาก หอม สูตรนี้เด้อจ้ามื้อเจ้าโซเดียมต่ำ บ่มีผงชูรสบ่มีน้ำตาลบ่มีแป้ง แล้วก็บ่มีเครื่องปรุงที่จะก่อให้เกิดโซเดียมน่ะเป็นหยังแม่งงคันแม่นแม่บ้านแม่ก็จะว่าแม่เงือดไหลรสชาติออกมามันคือจังใส่ปลาแดกใส่ผงชูรสนี่มันแซ่บทันนี้เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดจังไดซั่นเด้มื้อเจ้า นี่ล่ะมึงดูค่ะ กินกับไข่ต้มนี่ถือกันครับ ต้องซื้อไปกินแล้วมื้อเจ้าเอ้ยหันสิว่าแม่ตุกเว้าหลายเด้อลองไปซื้อกินเลยกินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้กับผักสดก็ได้ คนแก่ก็กินได้ค่ะ แซ่บหลาย นี่เนื้อน้ำพริกอยู่ได้ตัวซ่อนแม่เนี่ยโอ้ยหอม อือหือ อุ้ยลูกน้อย ลดน้ำหนักได้เด้นี่ลูก
ใช่
กินกับไข่ต้มจังสิอุ้ยแม่อืมอืมมันจะบ่บวมมื้อเจ้าเอาแม่ไปกันเด้อลดบวมมื้อนี้เครื่องหน่วย
มันจะไม่บวม
อืม